สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมไอทีกากๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะครับผมวิธีแก้นะครับ เครื่องปริ้นที่บางทีเราไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานนะครับผมหรือว่าหมึกไหลย้อนนะครับ หรือว่าอาจจะปริ้นออกมาแล้วสีไม่ออกด้วยนะครับผมทีนี้นะครับถ้าเครื่องปริ้นของเราเนี่ยทิ้งไว้นานนะครับทิ้งไว้นานอย่างเช่น1 เดือนหรือ 2 เดือนนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับหรือบางคนอาจจะยังไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าหมึก ไหลย้อนลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ยัง ปริ้นและยังไม่ออกนะครับผมอันนี้ก็มาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมที่ผมจะแนะนำก็คือให้เราทำการ print test ก่อนนะครับผม print test เพื่อที่จะดูว่าสีไหนบ้างที่มันไม่ออกนะครับผมหรือว่า สียังออกทุกสีหรือเปล่านะครับก็ให้มาที่ปุ่ม รูปกุญแจตรงนี้นะครับผม กดเป็นตัว A นะครับ กดให้หน้าจอตรงนี้แสดงเป็นตัว A นะครับผม แล้วกดปุ่ม Start นะครับ2ปุ่มนี้ปุ่มไหนก็ได้นะครับผมกดไปเลย นะครับสำหรับเครื่องที่ไม่มีปุ่มกด ที่เป็นรูปกุญแจนะครับผมให้กดปุ่ม Stop Reset นะครับผมค้างนะครับให้ไฟกระพริบ1ครั้งนะครับ โอเคนะครับอันนี้นะครับผมตัวอย่างการพิมพ์นะครับผมจะเห็นว่า สีที่มันไม่ออกก็คือนั่นก็คือสีจะเป็นสีแดงนะครับผมหรือสีชมพูนะครับ ก็สีอื่นๆก็ออกปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับและที่สำคัญก็คือนะครับ เวลาเราเปิดฝาลักษณะนี้นะครับดูนะครับที่สำคัญก็คือหมึกตรงนี้นะครับผมไหลย้อนออกมาทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าในกรณีนี้ก็คือ เจ้าของเครื่องเนี่ยเวลาไม่ได้ใช้งานคือไม่ได้ล็อกสายเก็บไว้นะครับผมก็ปล่อยสายไว้ลักษณะนี้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้งานในกรณีที่ไม่ได้ใช้งานนานนะครับผมหรือทิ้งไว้นานๆเนี่ยผมอยากแนะนำให้ล็อกสายตัวนี้นะครับผมหรือถ้าของใครเนี่ยไม่มีตัวล็อกนะครับใช้ตัวพวกคลิปนะครับผมคลิปหนีบกระดาษนะครับหนีบสายไว้ก็ได้นะครับผมพับแล้วหนีบไว้ลักษณะนี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้หมึกเนี่ยมันไหลย้อนกลับมาที่ตัวแท้งนะครับผมเพราะว่าในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆเนี่ยหมึกก็จะ อากาศมันก็จะซึมเข้าไปเรื่อยๆนะครับทำให้ตัว หมึกเนี่ยมันไหลย้อนนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรา print test มาแล้วนะครับสำหรับของใครที่ออกทุกสีนะครับ ก็รอดูวิธีต่อไปแล้วกันสำหรับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ ในกรณีที่หมึกนะครับไม่ออกเป็นบางสีหรือว่าหลายๆสีก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเปิดฝาเครื่องขึ้นนะครับแล้วก็ทำการแกะตลับออกมานะครับผมตลับส่วนใหญ่นะครับ คนที่ติดนะครับหรือว่าร้านที่ติด ตั้งแท้งนะครับก็จะแปะกาวตรงนี้ไว้ด้วยนะครับให้เราทำการค่อยๆเอา อะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นไขควงเล็กๆนะครับผมค่อยๆงัดตัวยางตัวนี้ออกนะครับผมที่เป็นกาวร้อนนะครับ กาวยางนะครับผมงัดออกนะครับผมแล้วก็ดึงสายออกมาลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับของตลับออกมานะครับเราจะเห็นอยู่ลักษณะนี้นะครับผมสำหรับตลับนะครับก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราจะถอดนะครับจะถอดตัว หมึกหรือว่าตลับหมึกออกมาเนี่ยผมแนะนำให้ล็อกสายก่อนนะครับผม ล็อกสายเพราะว่ามันก็จะมีบางสายนะครับที่ไม่ได้ไหลย้อนนะครับผมหรือว่าถ้าเราลืมล็อกเนี่ยน้ำหมึกมันอาจจะไหลนะครับท่วมมา ไหลออกทางนี้ได้แล้วทำให้เราเนี่ยเลอะหมึกได้นะครับผมก็แนะนำให้ล็อกสายก่อนนะครับแล้วก็นะครับถอดสายออกมาได้เลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับของผมก็คือสีแดงมันจะไม่ออกนะครับสีแดงก็คือจะอยู่ช่องนี้นะครับ ก็วิธีเช็คง่ายๆเลยนะครับผมก็ ใช้ หมึกนะครับผมขั้นตอนแรกเลยผมจะเติมหมึกลงไปก่อนนะครับวิธีการของผมนะครับผมคือจะเติมหมึกลงไปก่อนนะครับเพราะว่า ในกรณีที่บางทีเราใช้งานไปนานๆแล้วก็หมึกไม่เคยได้ไหลเข้าตัวตลับเลยเนี่ยอาจจะทำให้หมึกที่อยู่ภายในตลับเนี่ยแห้งนะครับแล้วก็ไม่มีแรงที่จะดึงหมึกจากสายเนี่ยลงไปแทนที่ได้นะครับผมขั้นตอนแรกก็คือ ให้เราเติมหมึกลงไปในตลับนะครับเฉพาะสีที่มันไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเติมนะครับ การเติมนะครับผมจะใช้ทิชชู่นะครับผมรองตลับนิดนึงนะครับ ลักษณะนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าไม่รองเนี่ยบางทีมันล้นออกมาแล้วมันจะเลอะนะครับ แล้วผมก็จะฉีดนะครับผม ฉีดน้ำหมึกนะครับ ลักษณะนี้นะครับค่อยๆดันน้ำหมึกลงไปนะครับ นะครับจะเห็นว่าน้ำหมึกล้นออกมานะครับผมไม่เป็นไรนะครับข้างล่างผมมีกระดาษรองอยู่นะครับก็ ค่อยๆซับออกลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าน้ำหมึกมันล้นอยู่นะครับผมเรา ดึงสลิงขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะดูดหมึกที่อยู่ในตัวตลับที่มันล้นเนี่ย ให้มันพอดีพอดีกับตัวตลับน้ำหมึกจะได้ไม่ล้นตัวตลับนะครับผม ก็ดึงตัวสลิงตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ทำการเช็ดนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับผม เช็ดไอ้ส่วนนี้นะครับผมให้แห้งนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วทีนี้นะครับวิธีการเช็คว่า มันออกไหมนะครับผมเราก็ เอาหัวพิมพ์เนี่ยนะครับผมหัวฝั่งทองแดงเนี่ยนะครับไปซับกับตัว ทิชชู่นะครับผมแล้วก็ ปาดดูลักษณะนี้นะครับแบบนี้ก็คือแสดงว่าน้ำหมึกเนี่ย ออกแล้วนะครับผมก็คือกรณีนี้ก็คือน้ำหมึกในตัวตลับตัวนี้สีแดงตัวนี้มันหมดนะครับทำให้เวลาปริ้นออกมาเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับผม ก็คือเวลาในกรณีที่มันหมดนะครับมันก็จะคล้ายๆกับปั๊มน้ำนะครับผมก็คือเราต้องเอาน้ำเนี่ยไปล่อมันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ตัวภายในแท้งของมันตรงนี้แท้งหมึกที่อยู่ในตลับเนี่ยมันมีหมึกบ้างนะครับผมเวลามันดูดหมึกออกเนี่ยหมึกตัวใหม่มันก็จะได้ไหลไปแทนที่ได้นะครับ นะครับแต่ถ้าในกรณีของใครซับหมึกออกแล้วนะครับหมึกไม่ออกทุกสีลักษณะนี้นะครับผมทุกสีก็คือมันจะมี3สีสีน้ำเงินนะครับ สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับผมอยู่3เรียงกันลักษณะนี้นะครับถ้าของใครไม่ออกลักษณะนี้นะครับ เราก็ทำการแช่ตลับหมึกนะครับผมหรือว่าการต้มตลับหมึกนั่นเองนะครับ วิธีง่ายๆนะครับผมในการต้มตลับหมึกก็คือใช้ตลับ กล่องตลับเก่านะครับผมหรือว่าเราจะใช้อะไรก็ได้ที่สามารถ ใส่น้ำร้อนได้นะครับลักษณะนี้นะครับผม ใส่น้ำร้อนนะครับผมแล้วก็เอาตัว ตลับเนี่ยแช่ลงไปได้นะครับผมอันนี้คือวิธีง่ายๆคือใช้น้ำร้อนนะครับสำหรับใครที่ ด่วนนะครับผมเพราะว่าไม่มีเวลาไปซื้อน้ำยานะครับอยากลองวิธีนี้ก่อนอันนี้คือใช้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าไม่ใช่น้ำยาก็ตามนะครับ เอาน้ำร้อนมาเทใส่นะครับผมให้น้ำเนี่ยปริมาณ พอดีนะครับพอเหมาะนะครับผมไม่เวลาวางตลับลงไปแล้วเนี่ยน้ำจะไม่ท่วมตลับนะครับเอาขนาดนั้นพอนะครับผมก็วางตลับลงไปนะครับอันนี้ก็น้ำร้อนครับแล้วเราก็เขย่าเขย่าไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้สัก ครั้งสองครั้งนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับพอเราต้มเสร็จนะครับใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับผมก็ เอายกตลับออกมานะครับแล้วเราก็เช็ดนะครับผม เช็ดตลับนะครับ เช็ดตลับให้แห้งนะครับผมพอเช็ดตลับแห้งแล้วเนี่ยเราก็ปาดดูเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เอาตลับมาเช็คดูลักษณะนี้นะครับผมว่ามันออกหรือยังนะครับแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น วิธีการต้มตลับนะครับในกรณีที่ หมึกไม่ออกนะครับถึงแม้จะเติมหมึกไปแล้วแต่หมึกยังไม่ออกนะครับผมสำหรับวิธีนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้เรา ได้ทำการต้มตลับอะไรเรียบร้อยแล้วหมึกของเราออกเรียบร้อยนะครับออกทุกสีแล้วนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการไล่หมึกไล่อากาศกันเลยนะครับว่าเราจะมีวิธีการไล่อากาศยังไงนะครับ ให้อากาศตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาในสายทั้งหมดนะครับผม วิธีการของผมนะครับผมเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับก็คือ ผมจะค่อยๆไล่ทีละสีนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหันนะครับ วิธีของผมนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็นะครับ ใช้วิธีการนะครับ ถอดสายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการ ดันนะครับดันช่องอากาศนะครับ ในแท้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันนี้คือตัวล็อกหมึกนะครับ ตัวล็อกหมึกใช้ในกรณีที่เราดันออกมาแล้วเนี่ยให้น้ำหมึกเนี่ยมันไหลเท่าที่เราต้องการแล้วเราก็ค่อยล็อกนะครับผมถ้าใครไม่มีตัวล็อกก็คือใช้คลิปหนีบนะครับ ใช้คลิปหนีบก็จะเป็นคลิปหนีบประมาณนี้นะครับผมสามารถ บีบสาย พอที่จะไม่ให้มันหมึกมันไหล ไม่ให้มันไหลได้นะครับ วิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะไล่สีจากสีน้ำเงินก่อนนะครับ สีน้ำเงินก็ช่องสีน้ำเงินเลยนะครับช่องนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ผมจะคลายล็อกออกนะครับ ลักษณะนี้นะครับผมแล้วผมก็จะทำการดันฝั่งนี้นะครับ ดันฝั่งเล็กนะครับผมฝั่งเล็กนะฮะ แล้วก็ดันหมึกไปเลยครับ จะเห็นว่านะครับหมึกนะครับกำลังวิ่งมาแล้วนะครับผม วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ พอถึงตรงนี้แล้วนะครับสังเกตดูนะครับพอถึงตรงนี้นะครับ เราก็ทำการล็อกสายตรงนี้นะครับล็อกสายปุ๊บ ให้มันแน่นนะครับแล้วดึงตัวสลิงตัวนี้ออก ลักษณะนี้นะครับผมดึงออกมาเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็เอาตลับของเราเนี่ยนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเสียบลงไปก่อนนะครับ เสียบในช่องสีน้ำเงินก่อนเลย จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมแล้วเราก็ลองคลายล็อกสายดู จะเห็นว่านะครับหมึกมันยังไหลย้อนอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้ไหลย้อนไปไม่ได้ไหลย้อนไปไหนนะครับมันจะยังอยู่ที่เดิมนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะลงไปนิดเดียวนะครับอันนี้เราสามารถสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วก็ให้หัวพิมพ์เนี่ยมันดูดหมึกเข้าไปในตัวตลับเองได้นะครับผมหรือสำหรับใครที่ ไม่ไว้ใจนะครับผมว่าหมึกอื่นๆเนี่ยมันยังมีสีอยู่ไหมนะครับ ผมแนะนำให้เติมสีไปทุกๆสีนะครับผมอย่างเช่นฝั่งนี้สีเหลืองนะครับเราก็เติมค่อยๆเติมสีเหลืองไปนะครับแล้วก็ฝั่งสีน้ำเงินนะครับเราก็เติมสีน้ำเงินไปก็คือวิธีเติมก็คือใช้สลิงตัวนี้แหละนะครับในการดูดหมึกสีจากแท้งตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เติมลงไปในตัวแท้งในตัวตลับหมึกตัวนี้นะครับผม ทำไมต้องฉีดหมึกล่ะครับผมก็ เอาง่ายๆก็คือถ้าไม่มีหมึกข้างในเนี่ยมันหมึกตัวเครื่องปริ้นไม่สามารถดูดหมึกพวกนี้ไปแทนที่หมึกใหม่ได้แน่นอนนะครับผมก็คือต้องมีหมึกอยู่ในตลับตัวนี้ด้วยนะครับผมในกรณีที่บางทีเราสั่งล้างหัวพิมพ์ยังไงมันก็ไม่ยอมดูดหมึกในสายเข้าไปนะครับก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือหมึกในตลับตัวนี้เนี่ยมันหมดนะครับก็วิธีง่ายๆก็คือเติมหมึกเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยสั่งล้างหัวพิมพ์แบบละเอียดหรือว่าสั่งล้างหัวพิมพ์แบบธรรมดาก็ได้นะครับแล้วก็ให้เครื่องเนี่ยมันดูดหมึกเข้าไปอีกทีนะครับวิธีนี้แก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับผม นะครับผมสีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสีแดงแล้วกันนะครับผมจะไล่สีไปทีละสีนะครับ สีแดงก็คือใช้วิธีเดิมนะครับก็คือ ฉีดไปก่อนนะครับ ไปช่องสีแดงนะฮะ ตัวนี้คลายล็อกสายออกนะครับแล้วก็ฉีดหมึกไปนะครับ เห็นว่าสีแดงก็วิ่งมาแล้วนะครับผม พอสีแดงวิ่งมาใกล้ๆกับ จะสุดสายแล้วนะครับเราก็ค่อยล็อกสายนะครับผม แล้วก็ดึงตัวสลิงนี้ออกนะครับ แล้วก็ล็อกสายไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็เสียบ สายไปสีแดงนะฮะ ปึ๊บ นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผม สีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็ใช้วิธีเดิมนะครับผมคลายล็อกสายก่อน คลายล็อกสายนะครับผมดันหมึกครับ แล้วก็ล็อกสายไว้นะครับผม ถ้าเราไม่ถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วเราใช้วิธีการดันตรงนี้ได้ตรงนี้เลยนะครับหมึกเนี่ยมันจะโดนดันนะครับออกมา ที่หัวพิมพ์ตรงนี้ด้วยนะครับทำให้เลอะไปหมดเลยนะครับวิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่แก้ปัญหานะครับหรือว่าใช้วิธีการดูดอันนี้ก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะครับ แก้ไม่ได้แน่นอนนะครับต้องใช้วิธีนี้เนี่ยอย่างเดียวนะครับผม นะ ก็ ใส่เข้าไปครับ ต่ออย่างนี้มันผมไม่ถนัดเดี๋ยวผมหันแป๊บนึงนะ โอเคนะครับผม ได้แล้วนะครับผมใส่เข้าไปสีเหลืองนะครับ ปึ๊บ ลักษณะนี้เลย โอเคครับ ส่วนวิธีการใส่ตลับเข้าไปคืนนะครับผมลักษณะของสายเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับผม เวลาเราวางเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ วางลงไปนะครับหนีบตัวสีก่อนนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับให้สายเนี่ย มาอยู่ด้านข้างนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ตวัดนะครับ สายมาฝั่งนี้นะครับผม ให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็คือสังเกตดูด้วยว่าสายเนี่ยมันโดนอะไรหนีบหรือเปล่าหรือว่ามันหักหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้ามันหักหรือว่ามันโดนหนีบเนี่ยน้ำหมึกมันก็จะไหลเข้าไปในตัวเครื่องได้ยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ สีแดงลงไปนะครับทีนี้นะครับผมก็จะคลายล็อกสายนะครับผม คลายล็อกสายออกหมดแล้วนะครับผมจะเห็นว่าน้ำหมึกไม่ไหลย้อนเลยนะครับ ไม่ไหลย้อนเลยทีนี้นะครับจะทำยังไงให้น้ำหมึกมันไหลเข้าตัวตลับนะครับเราก็สั่งล้างหัวพิมพ์ครับผม หรือว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีคำสั่งที่เป็น เมนูที่เป็นการสั่งล้างหัวพิมพ์อย่างละเอียดนะครับ นะครับผมทีนี้ผมจะให้ดูนะครับวิธีสั่งล้างหัวพิมพ์แล้วก็ดูว่าน้ำหมึกมันจะถูกดูดไปไหมนะครับ อันนี้ผมจะสั่งล้างผ่านเครื่องเลยนะครับเพราะว่ามันใกล้ๆตรงนี้เองสั่งดูดหมึกนิดเดียวมันก็ไปแล้วนะครับทีนี้เราจะดูยังไงว่าหมึกมันไปไม่ไปแล้วก็อยากดูการทำงานของเครื่องนะครับ นี่ครับผม เอากระดาษเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ครับแย่ลงไปไว้ก่อนนะฮะ โอเค แย่ไปแล้วนะครับรอตรงนี้ขึ้นเลขหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำการกดนะครับ กดไอ้รูปกุญแจเนี่ยนะครับผม เป็นตัว Y นะครับแล้วก็กด start นะครับ สำหรับเครื่องที่ไม่มีหน้าจอนะครับอย่างเช่น MP230 หรือว่า IP2700 นะครับผม ก็สามารถสั่งล้างได้เหมือนกันนะครับ ถ้า1ครั้งแล้วมันจะมี1ครั้งปริ้นแล้วก็2ครั้ง2ครั้งล้างหัวพิมพ์ โอเคนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ print test โดยกดตัวนี้นะครับผมให้เป็นตัว A 1ครั้งเป็นตัว A นะครับผมแล้วก็กด start นะฮะ